คราวนี้ผมมีเรื่องสุดท้ายพี่เนี่ยน่าสนใจมากแล้วมันเพิ่งถูกกฎหมายในไทยด้วยใบกระท่อมพี่
อืม
ครับ
อืม
ใบกระท่อมเนี่ยเขาพืชเศรษฐกิจเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่าราคาดีด้วยมันช่วยมันมีผลกับนักกีฬามันอยู่ในน่าจะอยู่ในสารต้องห้ามอยู่แล้วแหละแต่คราวเนี้ยมันก็ต้องยอดฮิตเนาะ
อืม อืมอืม อืม
คือ วาด้าเองยังไม่ได้กำหนดใบกระท่อมให้เป็นสารต้องห้ามนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเพียงแต่วาด้าเขา
อ้าว
เพราะเรายังไม่รู้จัก
อาจ จะถูก จัดหมวดอันนี้นะครับให้อยู่ในสารเฝ้าระวังนะครับ
อืมอืม
สารเฝ้าระวังเนี่ยก็หมายความว่าสารที่อยู่ระหว่างการทดลองหรือสารที่อยู่ระหว่างการทำวิจัยอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเข้าข่ายนี้แต่ว่าฤทธิ์ของกระท่อมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับฤทธิ์ของกัญชา
อืม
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 นะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ยังคือใบกระท่อมมันยังไม่เป็นที่ยังไม่มีงานวิจัยในเรื่องของสปอร์ตเยอะเท่าไหร่
อืม
นะครับก็ต้องไปดูว่าถ้ามันมีฤทธิ์คล้ายกัญชาเนี่ยนะครับมันจะดูในเรื่องของเมื่อใช้แล้วเนี่ยนักกีฬาจะรู้สึก relax ในการแข่งหรือเปล่านะครับดูในเรื่องของการผ่อนคลายนักกีฬาอะไรเงี้ย
อืม
recovery อะไรพวกนี้ ครับอันนี้ก็ต้องดูว่างานวิจัยต่างๆเหล่านี้จะออกมาด้วยไหม
อืม
โอเคคราวนี้ก็ทีมงานใบกระท่อมนะครับ แต่เอาไปทำเป็น4 คูณ 100ไม่ได้นะพี่นะ
ก็เสี่ยงอยู่นะครับ <laughs> คือต้องดูว่าใบกระท่อมเนี่ยเขา กฎหมายเขาปลดล็อกเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องมีเงื่อนไขว่าใช้ในทางการแพทย์ได้อย่างเดียวเหมือนกัญชาหรือไม่นะครับต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นถ้าคุณเทคเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ผิดในทางกีฬาก็จริงเดี๋ยวมันอาจจะไปผิดในข้ออื่นของ
ใช่ อืม
หากพูดในแง่กฎหมายมันก็อาจจะไปผิดข้ออื่นนะครับแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันวาด้าก็อาจ จะเอาเข้ามาอยู่ใน list
อืม
นะครับก็ได้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ครับ
และนี่คือสาระลูกหนังกับโค้ชเชน